สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้อยู่กับผม ROM TTN วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ หกอันดับ คลิปถ่ายติดผีตอนที่สิบ อันดับที่หก วันที่สิบสองสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาตีหนึ่งยี่สิบสองนาที กล้องวงจรปิดตรงทางเดินแห่งหนึ่งที่ไม่มีแสงไฟ จึงทำให้ทางเดินนี้ ค่อนข้างที่จะมืดมากในยามราตรี ซึ่งในช่วงแรกๆเหตุการณ์มันก็ปกติดี ไม่มีอะไรผิดแปลกไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก มันก็ได้มีเงาสีขาวรูปร่างคล้ายมนุษย์ ได้เดินปรากฏตัวออกมาจากความมืด แล้วเงานั้น ก็ยืนอยู่นิ่งๆชั่วคราว แล้วก็ค่อยๆจางหายไป อันดับที่ห้า วันที่แปดเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ตีสองยี่สิบสี่นาที กล้องวงจรปิดริมถนนในชุมชนแห่งหนึ่ง ได้เกิดเหตุการณ์ที่ชวนขนหัวลุกซึ่งมัน ได้มีร่างสีดำปริศนา ค่อยๆโผล่ออกมาจากหลังเสาไฟ แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆคลานออกมาจากเสาไฟแล้วก็คลานไปตามทางเดิน หลังจากนั้น ร่างดำปริศนา ก็คลานไปทางหลังรถ แล้วก็หายไปในที่สุด อันดับที่สี่ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กล้องวงจรปิดที่ตั้งอยู่ใกล้ป่าแห่งหนึ่ง ได้บันทึกสิ่งผิดธรรมชาติเอาไว้ได้ มันได้มีเงาสีขาว เคลื่อนที่ผ่านกล้องไป แล้วก็หายออกไปจากกล้องในที่สุด อันดับที่สาม วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดโมงยี่สิบนาทีกล้องวงจรปิดตรงทางเดินในบ้านหลังหนึ่ง ได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆ ซึ่งมันได้มีเงาสีดำ ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็เคลื่อนที่ไปตามทางเดิน แล้วก็เลี้ยวเข้าห้องไปในที่สุด อันดับที่สอง วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เที่ยงคืน ยี่สิบสี่ นาที กล้องวงจรปิด ในห้องนอนของชายคนหนึ่ง ได้เกิดเหตุการณ์ชวนขนหัวลุก ซึ่งไม่ว่าใครก็ตามที่ดูแล้ว ก็จะหลอนไปตามๆกัน จุดที่เริ่มต้นความหลอนก็คือ กระเป๋าที่อยู่ริมเตียงของเขา ได้ขยับและลอยขึ้นมาเอง แล้วก็ตกลงมา จุดที่สอง ก็คือเก้าอี้ได้ลอยขึ้นเอง แล้วก็ตกลงมากระแทกกับพื้นจนเกิดเสียงดัง จึงทำให้ชายที่นอนอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ค่อนข้างที่จะหลอนเลยทีเดียว เพราะไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้มันลอยขึ้นมาเองได้เลย แต่มันก็ลอยขึ้นมาอย่างผิดธรรมชาติ ราวกับมีใครบางคนไปทำให้มันลอยขึ้น หรือนี่อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้อันดับที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ห้าทุ่มสี่สิบสามนาที อันดับที่หนึ่งนี้ก็หลอนไม่แพ้อันดับที่สอง ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดในตึกคอนโดแห่งหนึ่ง ได้เกิดเหตุการณ์ขนหัวลุก ซึ่งได้มีชายคนหนึ่งได้เดินตามทางเดินปกติ แต่มันก็ได้มีเงาสีดำปรากฏขึ้นต่อหน้าชายคนนั้น แล้วเงาดำนั้นก็ผลักชายคนนั้น แล้วก็ลากเข้าไปตามทางเดิน แล้วเงาสีดำก็ได้จางหายไป แล้วก็ปล่อยให้ชายคนหนึ่งตกใจ แล้วก็วิ่งหนีไปเป็นยังไงกันบ้างครับ หลอนคลิปไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ